ย่างปลาหมึกนะฮะ ก็กับข้าวร้อนๆนะครับผม เรามาสร้างที่พักในลำห้วย ตรงนี้ก็จะเป็นลำห้วยนะ นี่ครับ เป็นห้วยลึกลงไป แล้วก็ได้สร้างแบบใกล้ๆตลิ่งหน่อยนะ จะมีความชันนะครับผมเพื่อน พระเอกของเรานะครับผม มาช่วยซับฟากนะ นี่ ใครยังไม่มีแฟนก็ดูได้นะ คนต้องซับฟากให้เป็นนะ แต่งงานได้นะผม นี่ <laughs> ซับฟากไม่เป็นนี่แต่งงานไม่ได้นะ นี่ครับผม กินข้าวเสร็จเรียบร้อยละครับผม เราต้องก่อไฟด้วยนะ เพราะว่ายุงเยอะนะครับผม ก็บรรยากาศที่เราอยู่ก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบเฉียงหน่อยนะเพื่อนนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นห้วยเป็นเหวไปเลยนะ ประมาณนี้ นี่ครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังหุงข้าวนะครับผม แล้วก็ย่างปลาหมึกนะฮะ น้องฟิล์มก็โชว์ฝีมือย่างปลาหมึกให้กับเรา อันนี้พ่อตาก็หนาวไหมครับพ่อ
หนาวนิดหน่อย
หนาวหน่อยนะฮะ ฝนตกด้วยนะเพื่อนนะ ตอนนี้เราใช้ไฟชีตนะ กางแบบนี้นะ ตอนนี้เราตำน้ำจิ้มอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ น้ำจิ้มสุดเด็ดนะฮะ บรรยากาศประมาณนี้นะครับผม นี่ฮะ นี้ก็ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะเพื่อน ปิ้นขึ้น โอเคครับเพื่อนๆ มา ตอนนี้นะครับ เมนูของเราเย็นนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะฮะ ก็กับข้าวร้อนๆ นะครับผม นี่ อันนี้พ่อตา น้องฟิล์มนะครับ แล้วก็น้องมิ้นนะครับ ก็อยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะกินข้าว แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักผ่อนกันนะครับ ยังไงก็กินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ โอเคครับผมเพื่อน ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็นอนหลับกันแล้วนะเพื่อน พ่อตาผมก็นอนตรงนี้เนาะ แล้วก็น้องฟิล์ม น้องมิ้นก็นอนตรงนู้นนะครับผม ก็ผมก็จะนอนตรงมุมนี้นะครับผม ต่างคนก็ต่างนอนกันหมดแล้ว ก็บรรยากาศรอบๆ ก็จะประมาณนี้นะ ตอนกลางคืนนะครับผม เสียงฝนตกแบบปรอยๆ เนาะ นอนหลับสบายแน่นอนเลยคืนนี้ โอเคครับ ยังไงผมขอตัวนอนก่อนนะครับผม เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ